สวัสดีพี่น้องชาวกองด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศและกักกันโรคทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ในรอบปีที่ผ่านมาชาวด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศและกักกันโรค ได้ดำเนินการในการทำงานอย่างเข้มแข็ง โดยเฉพาะการรับมือกับโรคระบาดต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคโควิด -19 โรคฝีดาษลิงและอื่นๆ เกิดผลดีต่อประเทศชาติเป็นที่ประจักษ์ เป็นที่ชื่นชมของพี่น้องประชาชน ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ทำให้ กองด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศและกักกันโรคเป็นที่รู้จัก ของทั้งผู้บริหารกระทรวง ของทั้งผู้ใหญ่ รัฐบาล ต่างๆรวมทั้งประชาชน การทำงานหนักของท่านในรอบปีที่ผ่านมาต้องถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง ในอีกโอกาสหนึ่งท่านที่จะเกษียณอายุราชการ ในปีนี้รวมถึงท่านที่จำเป็นจะต้องออกจากราชการด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ทั้ง 6 ท่าน ที่ได้อุทิศตน ทำงานมาตลอดเป็นระยะเวลาอันยาวนาน เป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับพี่ๆน้องๆชาวกองด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศและกักกันโรคได้เห็นถึงความตั้งใจทุ่มเทเสียสละอุทิศตน นะครับใช้ทั้ง ประสบการณ์การทำงานความรู้ในการทำงานให้เกิดประสิทธิผลอย่างดียิ่ง ทำให้ ชาวด่าน ควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศและกักกันโรคทั่วประเทศมีความภาคภูมิใจ มีศักดิ์มีศรี เป็นที่ยอมรับของผู้ร่วมงานทั้งในกระทรวงสาธารณสุขและ งานอื่นๆของทางราชการและภาคเอกชน ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ในโอกาสนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวกรมควบคุมโรคขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีแข็งแรงตลอดไปคิดสิ่งใดสมความหวังและหวังใจว่าแม้ว่าข้าเกษียณแล้วก็ยังคงเป็นกำลังใจเป็นกำลังกายให้กับพี่ๆน้องๆชาวด่านควบคุมโรคติดต่อตลอดไปครับกราบขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับสำหรับพี่ๆผู้ที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ที่ถึงนี้ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ได้ร่วมปฏิบัติราชการด้วยความทุ่มเทเสียสละนะครับรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายโดยเฉพาะยิ่งในช่วง 2 ปีกว่าที่ผ่านมา ที่ประเทศไทยรวมทั้งประเทศอื่นๆด้วยประสบกับปัญหาการระบาดของโรคโควิด -19 นะครับซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ แถวกองด่านนะครับมีภารกิจที่เพิ่มขึ้นนะครับทั้งเรื่องของอันตรายนะครับและเรื่องของการทำงานต่อเนื่องนะครับ ใน นามของ กรมควบคุมโรคนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งของบุคลากรที่เราได้ร่วมปฏิบัติงานมาด้วยกัน ก็รู้สึกซาบซึ้งนะครับแล้วก็ ประทับใจในพี่ๆทั้ง 5 ท่านนะครับที่ได้รับราชการจนกระทั่งถึงเกษียณอายุราชการนะครับ ส่วนอีก 4 ท่านนะครับซึ่ง จะ ได้รับอนุมัติให้ลาออกจากราชการก่อนเกษียณอายุราชการนะครับทั้ง 4 ท่านนี้ก็ได้ ปฏิบัติงานให้กับกรมควบคุมโรคนะครับในส่วนของภารกิจการป้องกันควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ ทางกรมก็ รู้สึกขอบคุณนะครับแล้วก็ขอให้ทั้ง 4 ท่านนะครับได้ ประสบแต่ความสำเร็จนะครับมี ความเจริญนะครับสุขภาพดีนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็กลับมาเยี่ยมพวกเราด้วยนะครับที่ยังอยู่ในราชการนะครับซึ่ง ถือว่าทั้ง 5 ท่านบวก 4 ท่านนะครับก็ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับประชาชนนะครับรวมทั้งทางราชการมานะครับถือโอกาสนี้ขอบพระคุณทั้ง 9 ท่านอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอให้ ได้ระลึกถึงกรมควบคุมโรคนะครับเพื่อว่า เมื่อมีโอกาสจะได้กลับมาพบกันนะฮะหรืออาจจะมีโอกาสได้ทำงานด้วยกันต่อนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสมาชิกกองด่านครับผมหมอสุเมธผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 นครราชสีมาครับมี1ด่านนะครับที่รับผิดชอบนะครับคือด่านช่องจอมนะก็มี พี่วชรนะครับนะวชิระนะครับหรือชื่อเดิมก็พี่วิจิตรนะครับก็อยู่มานานเนาะเป็น เจ้าหน้าที่ด่านน่าจะตั้งแต่รุ่นตอนที่เขาเริ่มเปิดด่านเลยหรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะผมก็เพิ่งมาอยู่นี่ได้ประมาณสักปีหนึ่งนะครับก็ยินดีกับพี่เขาด้วยนะครับที่ได้ มี ทำงานมาจนถึงวันที่ต้องไปพักผ่อนนะครับตามระเบียบราชการนะครับก็ขอให้ทาง สมาชิกกองด่านนะครับร่วมอวยพรแล้วก็ดูแลพี่เขาด้วยนะครับในงานนะครับผมไม่ได้ไปนะครับก็ขอให้ พี่ วัชระนะครับมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขนะครับแล้วก็ได้ทำงานนะครับตามอาชีพที่ชอบต่อไปนะครับนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ